ตอนที่302เกินกำหนดแล้ว หลังจากหลินเว่ยเว่ยทำให้องค์ชายเจ็ดเสด็จจากไปพร้อมความโมโหแล้ว นางก็กลับมาหามารดาที่รีบยกมือตีสองสามครั้งทันทีเจ้านี่นะจะเล่นก็ไม่ดูสถานการณ์ไม่ดูฐานะของอีกฝ่ายบ้างถ้าองค์ชายเจ็ดลงโทษเจ้าฐานดูหมิ่นเบื้องสูงขึ้นมาจริงๆเจ้าจะให้แม่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร องค์ชายเจ็ดไม่ใช่ผู้ที่ชอบใช้อำนาจข่มเราราชพระองค์ก็แค่ข่มขู่ข้าเท่านั้นไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะแต่แล้วทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็เกิดความรู้สึกน้อยใจนางเข้าไปกอดแขนมารดาแล้วมุ้ยปากพลางกล่าวว่าองค์ชายเจ็ดตรัสว่าข้าไม่คู่ควรกับบัณฑิตน้อยข้าแย่ถึงเพียงนั้นจริงหรือเจ้าคะ เมื่อนางเฟิงได้ยินแล้วก็ไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันใดเหลวไหลเว่ยเว่ยของบ้านเราฉลาดใจดีเข้าอกเข้าใจผู้อื่นขยันอดทนแล้วหานเอ๋อมีสิ่งใดบ้างมีแค่หน้าตาดีจะมีประโยชน์อันใด เจียงโม่หานถึงขั้นพูดไม่ออก ท่านแม่ขอรับท่านปลอบใจคนอื่นแต่กลับมาทำร้ายบุตรแท้ๆเสียได้การที่ข้าหน้าตาดีถือเป็นความผิดของข้าหรือ ป้ากุ้ยฮวาก็เข้ามาพูดปลอบเสี่ยวเว่ยอย่าไปฟังถ้อยคำเหลวไหลของผู้อื่นพวกเขาเข้าใจเจ้าเหมือนพวกเราเสียที่ไหนกันเล่าในสายตาของข้าเห็นเจ้ากับบัณฑิตเจียงเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยกแน่นอน ใช่แล้วใช่แล้วพี่รองเก่งกาจที่สุดของที่สุดในใจข้าเจ้าหนูน้อยเพิ่งกล่าวจบสหายของเขาก็เริ่มออกความเห็นตามมาทันทีบรรยากาศที่เงียบเหงาเมื่อครู่จึงกลับมาคึกคักอีกครา องค์ชายเจ็ดยังเสด็จออกไปไม่ไกลนักพระองค์จึงหันกลับมาทอดพระเนตรพอเด็กคนนั้นแสดงสีหน้าเสียใจก็มีคนเข้ามาล้อมรอบนางไม่น้อยดูท่าทางแล้วกำลังปลอบใจนางอยู่เด็กปากร้ายมีคนรักมากมายใช้ได้ เมื่อถึงเวลารับอาหารบรรเทาทุกข์ของหมู่บ้านชือลิลิโกคนที่ต่อแถวอยู่ทางนั้นก็ตะโกนเรียกเสียงดังพวกผู้ชายผู้หญิงเด็กและคนแก่ชาวชือลิโกจึงพากันไปต่อแถวการแจกจ่ายยังยึดตามหลักผู้ใหญ่ได้ข้าวสาร20ชั่งส่วนเด็กที่อายุน้อยกว่า5ขวบจะถูกลดลงมาครึ่งหนึ่ง เสี่ยวร่างต่อแถวด้วยความรู้สึกประหม่าแม้ทะเบียนบ้านของตนจะย้ายมาอยู่ในตระกูลหลินแล้วทว่ายังอยู่ในฐานะบ่าวรับใช้จึงไม่รู้ว่าจะได้รับข้าวสารเหมือนคนอื่นหรือเปล่า ในที่สุดก็มาถึงคราวบ้านตระกูลหลินเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยซึ่งรับหน้าที่ชั่งน้ำหนักข้าวสารก็ทราบมาว่าตระกูลหลินแห่งหมู่บ้านชือหลีโกเคยช่วยชีวิตหมินอ๋องซื่อจือเอาไว้เมื่อครู่องค์ชายเจ็ดยังเสด็จเข้าไปสนทนากับคนตระกูลหลินอย่างสนิทสนมจึงเป็นธรรมดาที่ตอนชั่งข้าวสารจะมีความผ่อนปรนกว่าบ้านอื่นมาก บ้านตระกูลหลิน6คนทั้งหมด120ชั่งตอนเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยชั่งน้ำหนักของส่วนใหญ่เป็นข้าวสารชั้นดีธัญพืชหยาบก็เลือกเป็นข้าวโพดหลังชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วยังเติมข้าวสารเพิ่มลงในกระสอบอีกครึ่งถัง หลินเว่ยเว่ยเห็นกับตาตัวเองนางจึงยัดห่อกระดาษน้ำมันใส่มือเจ้าหนูน้อยแล้วกระซิบบอกเขาสองสามประโยคเจ้าหนูน้อยจึงรีบเบียดตัวเข้าไปแล้วยื่นห่อกระดาษใส่มือเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยทันทีพี่ชายลำบากแล้วนี่เป็นของที่บ้านข้าทำเองพี่ชายอย่ารังเกียจเลยขอรับ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยคิดว่าเป็นอาหารแห้งที่เด็กน้อยพกติดตัวมากินจึงไม่ได้เก็บมาใส่ใจเมื่อถึงเวลาพักเที่ยงเขาก็แกะห่อกระดาษออกดูทันใดนั้นจึงพบว่าด้านในเป็นเนื้อหมูป่าแผ่นที่มีราคาถึงชั่งละ1ตำลึงเขาลองชั่งน้ำหนักด้วยมืออย่างน้อยมันก็มีน้ำหนักประมาณครึ่งชั่งได้เลย เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยรีบหันไปมองโดยรอบจากนั้นก็หยิบเนื้อแผ่นออกมาประมาณ 2-3 แผ่นแล้วกินคู่กับอาหารกลางวันที่ตนนำมาด้วยอย่างอร่อยอร่อย ส่วนที่เหลือนั้นเขาห่อกลับตามเดิมอย่างระมัดระวังเพื่อนำกลับไปแบ่งปันให้น้องชายและน้องสาวที่บ้านได้ลองชิมเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยในเขตเริ่นอันไฉนเลยจะมีเงินเหลือซื้ออาหารของคนรวยเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยมองไปทางคนบ้านตระกูลหลินพวกนางมารับข้าวสาร100 กว่าช่างแต่นำเกวียนมาถึง4 คันเห็นได้ชัดว่ามาเพื่อช่วยชาวบ้านขนื่นขนข้าวมองบรรยากาศของชาวบ้านชือลิโกแล้วคนทั้งหมู่บ้านมีความสุขสนุกสนานพอหันไปมองหมู่บ้านอื่นหลังได้รับข้าวสารแล้วก็ทั้งดีใจและหวาดกลัวแทบอยากจะซ่อนข้าวสารไม่ให้คนอื่นเห็นช่างแตกต่างช่างแตกต่างกันเหลือเกิน หลังจากชาวบ้านชือลีโกรับข้าวสารเสร็จแล้วผู้ที่ไม่มีเกวียนหรือรถลากช่วยขนถ้าไม่ใช้ร่วมกับบ้านอื่นก็มาวางบนเกวียนบ้านตระกูลหลินหลินเว่ยเว่ยเห็นเกวียนทั้ง4 คันของบ้านตนยังไม่เต็มนางจึงถามบ้าน2-3 หลังที่ได้ข้าวสารไม่มากสักเท่าไรว่าข้าจะเข้าเมืองไปซื้อข้าวสารราคาถูกพวกท่านจะไปด้วยกันหรือไม่ หลายสิบครอบครัวต้องการที่จะเข้าเมืองไปดูราคาข้าว แต่ในเมืองมีกฎใหม่คือต้องใช้ทะเบียนบ้านเพื่อผ่านเข้าเมืองและในหนึ่งครอบครัวจะเข้าได้มากสุดแค่2 คนเท่านั้น เจ้าหนูน้อยได้สิทธิ์เข้าเมืองกับพี่รองเขาจึงหันไปอวดสหายด้วยความดีใจครอบครัวอื่นเข้าเมืองเพื่อซื้อข้าวและขนข้าวจึงเป็นธรรมดาที่จะพาเด็กเล็กไปด้วยไม่ได้พวกวังตงเฉียงจึงได้แต่อิจฉา เจ้าหนูน้อยตบกระเป๋าเงินของตนข้าเอาเงินติดตัวไปด้วยประเดี๋ยวจะซื้อซาลาเปาไส้เนื้อให้พวกเจ้ามันอร่อยมากเลย เสี่ยวร่างไม่เคยได้เข้าเมืองมาก่อนตอนที่อยู่ใกล้ตัวเมืองที่สุดก็คือตอนที่เขามาเป็นขอทานอยู่แถวหน้าประตูเมืองได้แต่นั่งมองเด็กคนอื่นถูกผู้ใหญ่ในบ้านพาเข้าไปเดินเล่นในเมืองตาปริบๆไฉนเลยขอทานอย่างเขาจะมีสิทธิ์เข้าเมือง หลินเว่ยเว่ยสังเกตเห็นแววตาเศร้าหมองของเด็กน้อยจึงก้มหน้าถามเสี่ยวร่างอยากไปด้วยกันหรือไม่ เสี่ยวร่างกัดริมฝีปากแล้วหันไปมองเจ้าหนูน้อยที่สัญญาว่าจะซื้อซาลาเปาไส้เนื้อให้ทุกคนจึงส่ายหน้าเบาๆบ่าวไม่ไปขอรับให้นายน้อยไปเถิด บ้านของบัณฑิตน้อยมี2 ศิษย์น้าเฝิงไม่ไป ดังนั้นยังไปได้อีกคนหลินเว่ยเว่ยลูบผมนุ่มๆของเจ้าตัวน้อยแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ไปได้หรือขอรับบ่าวก็เข้าเมืองได้หรือทันใดนั้นดวงตาของเสี่ยวร่างก็ทอประกาย หลินเว่ยเว่ยยิ้มและพยักหน้าแน่นอนถ้าเจ้าไม่ไปเช่นนั้นศิษย์ก็จะไม่เสียเปล่าหรือ เจ้าหนูน้อยจึงรีบวิ่งเข้ามาจับมือเสี่ยวร่างจากนั้นเด็กทั้งสองคนก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจเยี่ยมไปเลยเสี่ยวร่างก็เข้าเมืองได้พวกเราไปซื้อถังหูลู่แล้วก็ของอร่อยเยอะๆเลย รู้จักแต่กินหลินเว่ยเว่ยตีศีรษะเจ้าหนูน้อยเบา ฮ่าฮ่า เจ้าหนูน้อยก้มมองเจ้าดำที่กำลังเดินวนรอบเท้าไปมาไปกันเถิดเข้าไปในตัวเมืองด้วยกัน เข้าเมืองก็ต้องต่อแถวและยังต้องตรวจสอบทะเบียนบ้านอย่างเข้มงวดพอเจ้าหน้าที่เฝ้าประตูเมืองเห็นทะเบียนบ้านเป็นตระกูลหลินแห่งหมู่บ้านชือลิโกเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองสำรวจทั้ง4 คนและยังมีลูกหมาอีก1 ตัว เจ้าหนูน้อยทำหน้าตาจริงจังเพราะกลัวว่าตนจะถูกคัดออกเจ้าหน้าที่เห็นเขามีหน้าตาน่ารักน่าชังจึงแกล้งหยอกว่าพวกเจ้ามีจำนวนเกินกว่ากำหนดแล้ว เจ้าหนูน้อยรีบนับคนรอบตัวแล้วกล่าวเบาๆว่าไม่เกินทะเบียนบ้าน2ใบเข้าได้บ้านละ2คนก็ครบพอดีขอรับ เจ้าหน้าที่เฝ้าประตูเมืองชี้ไปยังเจ้าดำที่อยู่ข้างเท้าของเขาใครบอกว่าพอดีนี้ไม่ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหรอกหรือ เจ้าหนูน้อยกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนี่เป็นลูกหมาที่บ้านเราเลี้ยงไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้าน ไม่อยู่ในทะเบียนบ้านเช่นนั้นก็จัดการง่ายกว่าเดิมไม่อยู่ในทะเบียนบ้านย่อมไม่สามารถปล่อยให้เข้าเมืองได้เจ้าหน้าที่กลั้นหัวเราะแล้วทำหน้าไม่เห็นแก่ใครทั้งนั้น เจ้าหนูน้อยรีบหันไปขอความช่วยเหลือจากพี่รองแต่ก็เห็นนางไม่มีทีท่าจะกล่าวสิ่งใดออกมาทันใดนั้นเขาก็เห็นว่ามีคนพาไก่เข้าเมืองจึงรีบถามเจ้าหน้าที่ว่าไก่พวกนั้นก็ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเหตุใดพวกเขานำเข้าไปได้แต่พวกเราไม่ได้ขอรับ พวกเขาเข้าเมืองไปขายไก่หรือว่าเจ้าจะขายลูกหมาเจ้าหน้าที่ประหลาดใจในความเฉลียวฉลาดของเขาจึงมองพร้อมรอยยิ้ม เจ้าหนูน้อยหัวไวจึงรีบก้มตัวไปอุ้มเจ้าดำขึ้นมาใช่ขอรับพวกเราจะเข้าเมืองไปขายลูกหมาตอนนี้เข้าเมืองได้แล้วหรือยัง